ทีมเชียงใหม่เดินหน้าทำแผนเชิงรุกแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า พัฒนาเมืองน่าอยู่ปลอดภัย เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุม สาม ชั้น สาม อาคารอำนวยการศาลากลาง จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ นายทศพล ผืนอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการกลุ่มภารกิจคลัสเตอร์จังหวัดเชียงใหม่ ด้านสังคม และสิ่งแวดล้อม โดยมีนายดุสิต พงศาพิพัฒน์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชน และคณะอนุกรรมการเข้าร่วมประชุม การประชุมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อพิจารณา ร่าง แผนพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับทบทวนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเด็นการพัฒนาที่ สี่ การจัดเชิงรุก ในปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า และการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแบบมีส่วนร่วม และประเด็นการพัฒนาที่ ห้า การเสริมสร้างสังคมแห่งโอกาส และเป็นธรรมพัฒนาเมืองน่าอยู่ที่มีความปลอดภัยเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ในเบื้องต้นก่อนที่จะมีการดำเนินการเสนอจัดทำแผนพัฒนา และแผนปฏิบัติราชการเพื่อขอรับจัดสรรงบประมาณให้มีความเหมาะสมกับบริบทในการพัฒนาจังหวัดต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน